สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada ครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ของวันที่ 28 มิถุนายน 2568 นะลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับมาชมกันเลยนะ ชมกันเลยนะ ชมกันเลยนะครับ เก็บไปครับเก็บไป8 กับ 9นะครับ8 กับ 9นะ กับ 9ครับ เก็บไปนะครับตามนี้เนาะครับเก็บทันอยู่เนาะครับขอขอบคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับวันนี้ก็เฮงเฮงเฮงเด้อสวัสดีครับ